สวัสดีนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับทุเรียนเล็กแล้วหรือทุเรียนปลูกใหม่นะครับจุดเป็นจุดตายของทุเรียนปลูกใหม่เนาะนะครับ ผมเกริ่นแบบนี้นะครับถ้าใครเคยดูคลิปช่องของผมเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าแปลงนี้เป็นแปลงทุเรียนปลูกใหม่ที่ผมปลูกได้ประมาณหนึ่งเดือนเนาะนะครับถามว่าทุเรียนหนึ่งเดือนเนี่ย มันมีอะไรที่จะต้องพูดถึงมีมีความสำคัญถึงขนาดต้องมาทำคลิปเลยหรือเปล่าผมจะบอกว่ามีความสำคัญมากนะครับ ท่านที่ยังไม่เคยปลูกทุเรียนนะครับผมจะบอก ท่านก็ฟังเพื่อประดับความรู้ไว้ได้เนาะเชื่อไม่เชื่ออีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ท่านที่เคยปลูกทุเรียนแล้วล้มเหลวนะครับ เพื่อนๆจะรู้และเชื่อคำพูดของผมแน่นอนนะครับเพราะว่าการปลูกทุเรียนแล้วล้มเหลวเนี่ยมันจะมาจากสาเหตุของการที่ปลูกทุเรียนแล้วไม่ยอมแตกใบเนาะนะครับอาการจะเป็นแบบนี้เนาะนะครับปลูกไปหนึ่งเดือนแรกก็สวยนะครับเพราะว่า สวยมาจาก ความเขียวความสวยเนี่ยมันมาจากต้นพันธุ์หรือกล้าพันธุ์นะครับจากร้านขายกล้าพันธุ์ที่เขา ปรุงแต่งมาอย่างเต็มที่ใบเราไปเลือกมาเนี่ยจากร้านขายกล้าพันธุ์เนี่ยจะเขียวสวยเข้มนะครับ เเรามาปลูกลงดินมันจะเขียวอย่างนั้นอยู่หนึ่งเดือนนะครับทีนี้ตั้งแต่เดือนที่สองไปเนี่ยถึงเดือนที่สามไปเนี่ยอันนี้จะวัดแล้วว่า เราจะประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จ <laughs> ขอโทษนะครับประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวนะครับถ้าแปลงไหนที่ประสบความสำเร็จคือทำให้ทุเรียนหลังปลูกประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยแตกใบออกมาในแปลงเราให้ได้นะครับแล้วก็เลี้ยงใบนั้นเป็นชั้นใบหนึ่ง สอง สาม สี่เพื่อนๆก็จะได้ทุเรียนที่ไซส์ใหญ่เหมือนที่ ทุเรียนของผม สี่ห้าร้อย ต้นที่ผมวนเวียนถ่ายคลิปอยู่ในช่องของผมนะนะครับถ้าใครยังไม่เคยดูก็ฝากไปติดตามดูเนาะ อ่ะทีนี้ คนที่ล้มเหลวก็จะเกิดเหตุการณ์ว่าทุเรียนไม่แตกใบนะครับเมื่อผ่านไปหนึ่งเดือนเนี่ย ในระยะตั้งแต่ปลูกถึงหนึ่งเดือนเนี่ยใบยังเขียวอยู่นะครับเมื่อผ่านไปหนึ่งเดือนก็จะเกิดอาการถอดสีนะครับ ชะงัก แล้วถ้ายังไม่แตกใบอีกนะครับมันก็จะเกิดอาการปลายใบไหม้ขอบใบไหม้ใบร่วงแล้วแต่ว่าจะมีโรคอะไรแทรกซ้อนเข้ามาสาเหตุเพราะอะไรครับเพราะว่า ใบมันเกินอายุคำว่าใบเกินอายุหมายถึงอะไรครับทุเรียนเป็นพืชที่มีรอบใบนะครับอันนี้คือเคล็ดลับของทุเรียนเล็กเนาะใครอยากปลูกทุเรียนเล็กตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ปีให้ประสบความสำเร็จต้องรู้เรื่องรอบใบเนาะใบทุเรียนมีรอบใบนะครับนั่นคือใบหนึ่ง ใบหนึ่งเมื่อใบหนึ่งแก่ปั๊บจะแตกใบสองออกมานะครับใบสอง ปริเพสลาดแก่ใบหนึ่งใบสองจะปรุงอาหารเพื่อแตกใบสามออกมานะครับเมื่อใบสาม หนึ่ง สอง สามเมื่อใบสามแก่เนี่ยใบสามก็จะ มีพลังงานเนี่ยใบหนึ่งใบสองใบสามเนี่ยจะปรุงอาหารเพื่อแตกใบที่สี่ออกมานะครับเมื่อใบที่สี่แก่ใบหนึ่งจะร่วงไปวนไป ในต้นทุเรียนที่สมบูรณ์จะมีใบอยู่สามชุดแบบนี้นะครับทีนี้จุดเป็นจุดตายของทุเรียนปลูกใหม่คือแบบนี้ ปลูกแล้วทุเรียนไม่แตกใบใหม่นะครับ หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนก็แล้วไม่แตกใบใหม่ เหตุการณ์มันจะเกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆมีใบชุดเดียวนะครับปกติต้องมีสามชุดแต่ไม่ยอมแตกใบชุดนี้นะครับจะเลยอายุคำว่าเลยอายุหมายถึงคล้ายๆกับเราเอาคนที่เกษียณอายุนะครับหรือคนแก่มาทำงานเพื่อที่จะเลี้ยงคนหนุ่มสาวในบ้านของเรามันเป็นไปไม่ได้นะครับคนแก่คนนั้นก็จะมีอายุที่สั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปของผมที่แปลงนี้นะครับ ผมจะเน้นไปที่ หลังปลูกนะครับทำยังไงก็ได้นะครับให้ทุเรียนแตกใบออกมาให้เร็วที่สุดนะครับผมจะเท้าฟาร์มไปนะครับถ้าเราคนที่ไม่เคยดูเนาะนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับปลูกเสร็จปั๊บนะครับ ผ่านก็ให้น้ำนะครับผ่านไปเจ็ดวันนะครับจะเริ่มกระตุ้นการแตกใบนะครับสิ่งที่ใส่ลงไปคือฮิวมิกนะครับฮิวมิกใส่ทางดินนะครับ ปุ๋ยยูเรียนะครับ สี่หกศูนย์ศูนย์ ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะต่อต้นนะครับ แล้วก็ ทางใบนะครับ ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์หลังปลูกนะครับเริ่มพ่นยาป้องกันแมลงและกระตุ้นการแตกใบด้วยธาตุอาหารสุดมิกตัวที่ผมจำหน่ายอยู่เนาะนะครับหรือ ใครมีอะไรในท้องตลาดที่คุณหามาได้ก็คือ ตัวที่กระตุ้นการแตกใบเช่นสาหร่ายนะครับเช่นปุ๋ยตัวหน้าสูงอะไรก็ได้นะครับใส่ไปพ่นเข้าไปนะครับอ่ะตอนนี้เมื่อผ่านไปอีกเจ็ดวันหลังจากใส่ปุ๋ยยูเรียเนาะนะครับก็ ใส่ปุ๋ยยูเรียใส่ฮิวมิกแล้วนะครับก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยสูตร เสมอนะครับเอ้ยสูตรตัวหน้าสูงเนาะขอโทษนะครับพอดีผมสับสนกับทุเรียนใหญ่ใส่ปุ๋ยตัวหน้าสูงนะครับอ่ะสรุปนะครับ ครั้งแรกนะครับหลังปลูกเจ็ดวันใส่ยูเรียและฮิวมิกนะครับ ผ่านไปอีกประมาณสัก เจ็ดถึงสิบสี่ วันก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยตัวหน้าสูงแปลงนี้ใส่ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ดนะครับพอดีผมมีปุ๋ยเคมีเหลืออยู่พอดีนะครับแล้วก็จะใส่ปุ๋ยกันทุกสิบห้าวันแล้วทีนี้นะครับณตอนนี้นะครับผ่านไปหนึ่งเดือนสิ่งที่เพื่อนๆจะเห็นอยู่นะครับอ่ะ สิ่งที่เราทำมานะครับและเป้าประสงค์ที่เราทำมานะครับ ทุเรียนแตกใบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีอยู่ประมาณสัก ไม่เกินห้าต้นนะครับมีตายหนึ่งต้นนะครับสำหรับแปลงนี้หนึ่งร้อยต้นนะครับ อ่ะเพื่อนๆดูนะครับ ผมจะไปยืนให้ดูใบที่เพื่อนเห็นอยู่เห็นไหมมันมันจะเป็น ใบแตกออกมาใหม่นะครับเป็นใบชุดใหม่ นะครับสิ่งที่เราจะทำนะครับเมื่อเราได้ใบออกใบใหม่ออกมานะครับสิ่งที่เราจะทำคือเราจะพยายามใส่ปุ๋ยในช่วงที่ใบปรินะครับ การใส่ปุ๋ยในช่วงที่ใบปริจะส่งเสริมให้ใบที่แตกออกมามีคุณภาพสูงให้มันใหญ่ได้นะครับ แบบนี้นะครับเนี่ยทุเรียนอายุปลูกสองเดือนนะครับ อืมอันนี้เป็นจุดเป็นจุดตายเนาะนะครับถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆทำให้มันแตกใบได้อย่างนี้นะครับตอนนี้จะเข้ารอบแบบที่ผมบอกแล้วนะครับ คือแบบนี้เนาะ ใบที่เพื่อนๆเห็นใหญ่ๆอยู่เนี่ยคือใบหนึ่งนะครับ ใบหนึ่งใบชุดติดต้นนะครับใบที่ปริออกมาใหม่ๆอย่างนี้นะครับคือใบที่สองใบหนึ่งเลี้ยงใบสองนะครับเดี๋ยวพอใบนี้แก่ ใบนี้ก็ยังไม่ไม่หมดอายุนะยังพอจะไปได้เขาจะแตกใบออกมาอีกชุดหนึ่งนะครับต้นนี้จะเริ่มเต็มนะครับ แต่หลักสำคัญนะครับ หัวใจของการทำทุเรียนเล็กคือรอบใบนะครับเพราะฉะนั้น ขั้นแรกที่ผมทำและสำเร็จไปแล้วนะครับคือการกระตุ้นการแตกใบนะครับเมื่อใบแตกออกมาสิ่งที่ทำต่อไปนะครับคือ ป้องกันใบที่แตกออกมาให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาดูภาพรวมรอบตัวกล้องเนี่ยให้เพื่อนได้เห็นว่า คำว่าแตกใบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นยังไงนะครับ โอ๊ยมันจะลื่นนิดนึงนะเพื่อนเพื่อนๆครับอ่ะเพื่อนดูนะครับเดี๋ยวเราจะไล่ดูกันไปเลย แล้วผมจะมีตัวอย่างต้นที่การแตกใบไม่ดีให้ดูด้วยนะครับแล้วผมจะบอกว่ามันแตกต่างกันยังไงเพื่อนๆสังเกตในกล้องนะ อันนี้สำคัญนะครับใครอยากปลูกทุเรียนเล็กให้ประสบความสำเร็จ เห็นไหมนะครับนี่ชุดนี้แตกออกมาแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำคือเนี่ยอย่าให้แมลงมารบกวนนะครับ จากนั้นใส่ปุ๋ยทางดินนะครับเพื่อให้ใบชุดนี้ เวลาที่เขาปุ๋ยทางดินเนี่ยเมื่อเราใส่ไปประมาณสัก เจ็ดถึงสิบห้า วันจะเริ่มได้กินก็หมายถึงว่าใบชุดที่ปลีออกมาเนี่ยครับ เจ็ดถึงสิบห้า วันเขาจะเริ่มกลางงี้พอเขาได้ปุ๋ยเขาจะขยายโครงสร้างใบชุดนี้จะใหญ่นะครับนี่อ่ะ ตัวนี้นะครับ แปลงนี้ถ้าใครติดตามผมตั้งแต่แรกอ่ะดูไป อย่างนี้เลยนะเพื่อจะได้รู้ว่ามันมันมันเป็นแบบนี้เกือบทุกต้นผมบอกว่าแปลงนี้จะเป็นแปลงที่ผมจะพยายามทำให้ ทุเรียนเจริญเติบโตดีสม่ำเสมอทั้งแปลงนะครับทุเรียนเล็กปลูกให้โตไม่ยากนะเพื่อนผมบอกเลยมีหลายๆคนทำได้นะครับแต่ฟาร์มปลูกให้โตและสม่ำเสมอทั้งแปลงยากมากผมบอกให้นะครับดูนะครับเห็นความแตกไหมเนี่ย นะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจคลิปลักษณะนี้ก็ตามแปลงนี้ได้เรื่อยๆนะครับผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆเลยนะครับเนี่ยเรียงกันไปแบบแบบนี้เลยนะไม่ข้ามเลยนะเรียงเป็นฟันปลาไปเลยนะครับเพื่อนๆจะเห็นการแตกใบเนี่ย คำว่าแตก ทุกต้นคือแบบนี้นะครับเห็นไหม นี่นะครับนี่อย่างนี้ อันนี้คือใบชุดแรกนะครับ อันนี้คือชุดสองออกมานะครับเดี๋ยวชุดนี้ชุดที่นิ้วโป้งผมนี้นะนิ้วชุดนี้กับชุดนี้เขาก็จะ เป็นใบสองชุดของต้นเพื่อเลี้ยงอีกชุดหนึ่งนะครับเมื่อมีใบเยอะๆเข้าก็จะเนี่ยเพื่อนๆยังมีหนอนอยู่ไหม ปกติต้องอย่าให้มีนะครับ โอเคแต่ถือว่า ไม่มีอะไรรบกวนเนาะนะครับชุดยาที่ผมจำหน่ายอยู่พอดีอ่ะตัวผมเองอ่ะไป ทำระบบน้ำที่ต่างจังหวัดเนาะนะครับแล้วภรรยาเขาสิบกว่าวันมันเลยรอบพ่นยามาแล้วภรรยาเขาพ่นนะครับก็โอเคถือว่าทำได้โอเค อ่ะทีนี้ไล่ไปนะครับเราจะไล่กันไปแบบนี้เลยนะสลับฟันปลาแบบนี้เลยนะครับ จะได้รู้เขาว่าแตกทุกต้นเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม นี่นะครับทุกต้นนะครับ อ่ะทีนี้ขั้นตอนต่อจากการแตกเนี่ยณตอนนี้คือเราต้องเก็บใบนี้ให้ได้นะครับพ่นยาป้องกันแมลงที่แม่นยำนะครับจากนั้นใส่ปุ๋ยทางดินกระตุ้นให้ใบที่แตกออกมามีคุณภาพสูงนะครับนี่ สิ่งที่ ต่อเลยนะครับเพื่อน ทุกต้นนะครับนี่ สิ่งที่ทำให้ทุเรียนแตกใบนะครับก็อย่างที่ผมเล่าไปแล้วนะครับอีกจุดอีกส่วนหนึ่งนะครับนั่นคือหญ้าห้ามยาวนะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญนะมันมีผลต่อการเติบโตของทุเรียนอย่างมากนะครับทุเรียนแปลงที่ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จนะครับทำลูกได้ดีปลูกทุเรียนได้ดีนะครับหญ้าจะไม่ยาวเลยหัวน้ำนะครับอันนี้มีความสำคัญมากเพื่อนๆจะทำยังไงก็ได้นะครับจะตัดจะถากจะถอนไม่มีข้อห้ามใดๆนะครับแต่ผมเน้นพ่นเนาะในหน้าฝน นะครับหน้าร้อนก็อาจจะใช้การตัดเข้าช่วยอ่ะ เห็นไหมเพื่อนไล่มาทุกต้นนะครับที่ปลูกเห็นไหม แตกทั้งหมดนะครับนี่แตกเสร็จแล้วใบจะเสียด้วยนะครับสิ่งสำคัญคือตรงนี้นะครับถ้าแตกทุกต้นแต่ใบเสียต้นจะโทรมนะครับ ทุเรียนอะนะครับ เห็นไหมเพื่อนดูนะครับ เขาว่าแตกทุกต้นคือไล่แถวไปเลยนะครับไม่มีข้ามเลยนะครับ นี่ดูนะครับ แล้วนะครับการแตกในลักษณะแบบนี้ที่มีใบอันนี้มันคือใบสองชั้นใบเนาะอ่ะชุดนี้หนึ่งชั้นนะครับอาจจะชั้นครึ่งอะไรเราเรียกเราเรียกว่าหนึ่งชั้นเนาะอันนี้คือชุดใหม่นะครับการแตกในลักษณะนี้เดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูนะครับผมใส่ปุ๋ยผ่านไปอีกสัก สิบห้าถึงยี่สิบ วัน ต้นนี้จะงามมากเดี๋ยวคอยดูนะครับ อ่ะดูไล่ดูแบบนี้เลยไม่มีข้ามนะครับไล่กันต้นต่อต้นเลย แตกทุกต้นนะครับ ในความเป็นจริงการปลูกทุเรียนหน้าฝนตอนนี้คือเดือนสิงหาปีหกเจ็ดเนาะ ถือว่าได้เปรียบการปลูกทุเรียนในหน้าแล้งอย่างมากนะครับเพราะว่าฝนเอื้อต่อการเจริญเติบโตของทุเรียนนะครับมันทำให้ทุเรียนแตกใบง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นหน้าร้อน ถ้าเราเอาหลักการไปใช้นะครับเช่น หลักการของผมคือทำยังไงก็ได้ให้ทุเรียนแตกใบคือหัวใจสำคัญของการปลูกทุเรียนเล็กคือกระตุ้นนะครับให้เขาแตกใบนะครับก็อาจจะใช้ซาแลมบางช่วยนะครับในช่วงแรกช่วง สองสาม เดือนแรกถ้าปลูกหน้าร้อนเนาะ ใส่ปุ๋ยกระตุ้นเข้าไปนะครับ สารทางใบที่กระตุ้นให้แตกใบได้นะครับฉีดเข้าไปนะครับนี่ เพื่อนดูนะครับ การดูแลก็ไม่วุ่นวายนะครับปุ๋ยที่เราพูดถึงก็ปกติก็ทุกสิบห้าวันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในทุเรียนปลูกใหม่ผมก็จะมีพิเศษรอบแรกหลังปลูกเจ็ดวันก็จะใส่เป็นยูเรียเนาะกระตุ้นช่วยให้เขาแตกใบนะครับในปริมาณที่ไม่มากเกินไปหนึ่งช้อนโต๊ะก็นิดเดียวเพื่อนๆนะครับ แล้วก็คลิปที่ใส่ยูเรียก็ ลงไปแล้วนะครับในช่องนี้เห็นไหม นี่คือคำว่าแตกทุกต้นคือเดินไปทางไหนมันแตกหมดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ แล้วก็หญ้าอย่าให้ยาวสำคัญนะครับทุกกิจกรรมที่ทำนะครับ สำคัญทุกกิจกรรมนะครับที่ผมนำเสนอไปนะครับที่ผมบอกในคลิปนี้สำคัญหมดนะครับ แต่ถ้าอันนี้เห็นไหมนี่คือการแตกนะครับ ชุดนี้ทั้งหมดนะครับอีกยี่สิบวันจะสมบูรณ์สวยนะครับแล้วเพื่อนคิดดูว่าทุเรียนที่เราปลูกเนี่ย ปลูกจากกิ่งพันธุ์ไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับคือเขาก็สูงใหญ่อยู่แล้วเนาะอ่ะ ดูไล่ไปเลย แล้วไม่มีชะงักเลยนะครับอยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งแตกใบแล้วนะครับ มันจะโตดีแค่ไหนผมจะบอกว่าแปลงนี้นะครับเดี๋ยวพอผมพูดก็มีหลายๆคนหาว่าโม้อีกแปลงนี้จะเป็นไฮไลท์ของการเจริญเติบโตของทุเรียนของผมเลยเนาะนะครับปกติ ทุกๆแปลงก็ถือว่าโตดีอยู่แล้วนะครับแต่ความสม่ำเสมอจะน้อย ผมจะบอกในคลิปเสมอนะครับว่าทุเรียนผมเอ่อเจริญเติบโตได้ดีนะครับเพราะว่าผมไปยืนเทียบให้ทุกคนดูในหลายๆคลิปเนาะนะครับมีซ่อมประมาณสัก สิบห้า สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็จะมีโตดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โตช้านะครับแต่แปลงเนี้ย จะเป็นแปลงที่ผมพยายามไปเรียนรู้มาจากพี่ชายเนาะพยายามทำให้ เจริญเติบโตดีสม่ำเสมอใกล้เคียงกันทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พยายามเนาะแต่จะได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับซึ่งที่ระยองที่อำเภอแกลงเนี่ยมีคนทำได้เนาะซึ่งเขาชื่อพี่ชาญนะครับพี่ชาญเก่งมากนะครับเป็นไอดอลในการปลูกทุเรียนเล็กของผมเลยนะครับทำได้ ตัวดี สม่ำเสมออันนี้คือสุดยอดแล้วนะครับอ่ะ ประมาณนี้เนาะ นี่อันนี้ก็แตกแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่ปุ๋ยกระตุ้นเข้าไปพ่นยาให้แม่นยำนะครับเมื่อใบยาวเยอะ ก็ กระตุ้นและให้แต่ชุดหนึ่งจากนั้นเริ่มแต่งกิ่งบ้างเล็กน้อยเนี่ยวนทีนี้ก็จะเข้าสู่ภาวะการเติบโตปกติของทุเรียนแล้วนะครับแล้วคุณจะ ปลูกทุเรียนได้ง่ายนะครับแต่นะครับอ่ะเราเดินดูไปเรื่อยๆเนาะ ไล่ไปเลยไม่ได้ข้ามต้นเลยนะครับเนี่ยไล่ไปเลยไล่แบบ <coughs> ขอโทษครับ อันนี้นะครับ ไล่แบบนี้ไปเลยเนาะ เพื่อนจะสังเกตเห็นนะครับว่า ผมเวลาพูดถึงทุเรียนผมจะไม่พูดเหมือนช่องอื่นนะครับผมจะไม่พูดเรื่องดินผมจะไม่วัดค่าดินผมจะไม่สงสัยว่าดินเป็นกรดผมจะไม่สงสัยว่าน้ำไม่ดีดินไม่ดีสิ่งใดต่างๆนะครับผมถือว่าดินในประเทศไทยคือสุดยอดของดินในทุกพื้นที่อยู่แล้วไม่ว่าเราจะใช้ปลูกยางแปลงนี้ปลูกยางเนาะ ปลูกมันปลูกอะไรที่โซมมานะครับผมยึดถือง่ายๆว่า ฝนตกถ้าหญ้าขึ้นยาวอย่างนั้น ดินนี้ดีแน่นอนนะครับแม้แต่แปลงที่ฝนตกทั้งปีหญ้าไม่ขึ้นผมก็ปลูกทุเรียนได้ดีมาแล้วนะครับสาเหตุเพราะอะไรไม่ใช่เพราะว่าผมเก่งหรืออะไรนะครับเรามองความเป็นจริงนะครับเพื่อนนะครับในเรื่องของดินประเทศอิสราเอลนะครับดินเลวร้ายมากเลวร้ายแม้แต่ว่า หญ้ายังไม่สามารถขึ้นได้เลยน้ำก็ไม่มีดินเป็นทรายเป็นผงนะครับแต่เขาเป็นประเทศที่มีเกษตรกรรมที่เป็นอันดับ ต้นๆของโลกนะครับเรียกได้ว่าหนึ่ง สอง สามต้องมีอิสราเอลอ่ะ ถามว่าอิสราเอลดินเลว เป็นทรายเขาทำยังไงกับดินครับ เขาใส่มูลสัตว์ปลูกแต่เขาใช้การบริหารจัดการทำให้พืชเขาเจริญเติบโตเท่านั้นแต่ประเทศไทยเรานะครับกลับกันนะครับประเทศไทยเราเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์นะครับ มีดินที่ฝนตกหญ้าขึ้นครึ้มคือมันมีความสมบูรณ์นะครับแต่ประเทศไทยเรายุ่งกับดินมากมายเหลือเกินนะครับ ด้อยค่าดินตัวเองมากมายเหลือเกินนะครับ มี ทั้งหมอดิน ไอ้พวกนี้ไม่ใช่ผิดนะครับแต่ผมกำลังจะยกตัวอย่างว่ามีทั้งหมอดินมีทั้งปุ๋ยเคมีสูตรต่างๆจากมหาลัยต่างๆมีทั้งปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพมีปุ๋ยเป็นร้อยๆสูตรที่เกี่ยวกับการปรับปรุงคุณภาพของดินนะครับแต่ <coughs> เกษตรกรไทย ถ้าเทียบกับอิสราเอลก็ถือว่าตามหลังอยู่เยอะเนี่ยเพื่อนเห็นอะไรไหม ประเทศที่ เป็นผู้นำด้านการเกษตร ดินเขาแค่ใส่มูลสัตว์เท่านั้นเองนะครับใช้ได้แล้วของเรามีอะไรที่เกี่ยวกับดินมากมายแต่เราตามหลังเขาอยู่เยอะนะครับเรา เราต้องลองคิด กลับกันดูนะครับผมก็ลองคิดแบบอิสราเอลสิไม่ต้องยุ่งกับดินมากเพราะผมถือว่าผมได้เปรียบอิสราเอลเยอะละมูลสัตว์ก็ไม่ต้องใส่ อิสราเอลยังจะต้องเอามูลสัตว์ไปปรับปรุงดินผมถือว่าดินประเทศไทยคือสุดยอดแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะพัฒนาคือการบริหารจัดการนะครับการทำหญ้าการให้น้ำนะครับจังหวะการใส่ปุ๋ยจังหวะการพ่นยามีอยู่เท่านี้ที่ผมทำและผมนำเสนอนะครับดินไม่เคยยุ่งเลยผมมีทุเรียนอยู่ สามสี่ แปลงก็ไม่ได้ว่างามไปทุกแปลงแต่เจริญเติบโตพอที่จะทำเชิงพาณิชย์ได้ในทุกแปลงนะครับตอนนี้มีประมาณห้าร้อยต้นก็ไม่เคยไปยุ่งอะไรกับดินเลยบางทีก็ขุดบ่อมาโปะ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 ปลูกก็มีร้อยฝาต้นก็อย่างที่ลงคลิปไปก็เจริญเติบโตดี ไม่เคยยุ่งกับดินใดๆนะครับอ่ะโอเคนี่เพื่อนก็เดี๋ยวเราจบกันที่ต้นนี้เนาะต้นนี้ก็โอเคนะครับ ลักษณะการแตกก็ ดีนะครับแต่ทุเรียนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นหนึ่งมีอยู่ต้นหนึ่งนะครับในบริเวณเนี้ย ที่มองด้วยตาเห็นเลยนะครับเขาไม่แตกใบ อ่ะเพื่อนสังเกตนะความแตกต่าง ดูนะครับ ต้นที่แตกใบจะเป็นงี้ ใบเขาจะไม่ถอดสีมากนะครับ แล้วเขาจะแตกใบนะครับนี่ แตกใหม่ออกมาทีนี้พอใบชุดนี้แตกออกมาชุดใหม่ๆจะเกิดอะไรขึ้นครับภาระของใบนี้จะน้อยลงเพราะว่าเขามีใบนี้เดี๋ยวพอใบนี้แก่ตอนเนี้ยไอเนี้ยภาระหนักละเลี้ยง ยอดชุดนี้นะครับเลี้ยงไปสักอีกสักยี่สิบสามสิบวันอ่ะประมาณนั้นนะครับสัก ยี่สิบวันไอใบชุดนี้แก่นะครับก็จะทำการปรุงหาเลี้ยงทั้งต้นและเลี้ยงใบชุดใหม่และ ภาระของอันนี้ก็จะเบาลงนะครับนี่ มันก็จะไม่โทรมเร็วนะครับแต่นะครับถ้าทุเรียนไม่แตกใบเหตุการณ์มักจะเกิดแบบนี้เพื่อนคอยดูนะ เห็นไหมเพื่อนสังเกตให้ดีนะครับความเขียวความสีเนี่ยเรามองไปเนี่ย มันจะ บ่งบอกถึงความสมบูรณ์เนาะนี่เห็นไหม สีจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนอย่างนี้เห็นไหมเพื่อนสังเกตด้วยตานะสังเกตทางกายภาพที่สีน้ำตาลอ่อนแต่ทุเรียนที่ปลูกแล้วไม่แตกใบและน่ากลัวจะมีปัญหาคือแบบนี้เดี๋ยวเพื่อนคอยดูมีอยู่ต้นหนึ่งตรงนี้ นี่นะครับเพื่อนๆเขาแตกกันหมดแล้วแต่เธอไม่ยอมแตกใบเหตุการณ์มันจะเป็นแบบนี้เพื่อน ใบจะถอดสีนะครับนี่เห็นไหม สังเกตไหมนี่เห็นไหม อายุเดียวกันที่กับต้นนู้นใบเพียบอันนี้มีใบชุดเดียวใบชุดเดิมอะเพื่อนๆมีใบชุดเดิมนะครับเราเข้าไปดูสีจะเริ่มซีดใบพวกเนี้ยเพราะอะไรเพราะทำงานหนักเพื่อนๆไม่มีใครแบ่งเบาเลยและจะต้องอยู่งี้อีกเป็นเดือนๆเพราะว่าใบที่แตกออกมามันไม่มีนะครับ อันนี้ใครปลูกทุเรียนแล้วเป็นอย่างนี้นะครับมีความสุ่มเสี่ยงจะมีปัญหานะครับแต่ถ้าต้นนี้แตก ก็ดีไปนะครับ แต่ถ้าแตกใบมาแล้วเสียหายก็เสี่ยงอีกเพราะฉะนั้นนะครับ เนี่ยเราจะเกิดอาการอย่างนี้ด้วยนี่เพื่อดูนะให้ดีนะครับ นี่นะครับเป็นโรคที่มีคนชอบถามผมเยอะนะครับนี่ หลังใบดำนะครับถามว่า ถามว่า เป็นโรคอะไรหรือเปล่า ผมบอกแล้วให้เลยนะครับเนี่ยเป็นหมดแล้วนะครับทุเรียนที่ปลูกแล้วไม่แตกใบนะครับ จะมักเกิดอาการแบบนี้ใบสีซีดนะครับ ก้านใบดำนะครับนี่ เดี๋ยวผมพาไปดูต้นนู้นไม่มีนะครับอาการก้านใบดำเนี่ยผมเจออาการทุเรียนแบบนี้มาทุกแปลงที่ผมปลูกอยู่แล้วต้นไหนที่ไม่แตกใบนะครับ จะเกิดอาการแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูกัน แล้วถ้ามันยังไม่แตกอีกสิ่งที่เกิดขึ้นคือใบจะเลยอายุเมื่อเกิดอากาศร้อนมากๆขอบใบจะไหม้ปลายใบไหม้เมื่อปลายใบไหม้เกิดอะไรขึ้นครับ ใบร่วงปลายกิ่งจะแห้งต้นนี้จะโทรมลงนะครับก็คืออาการที่หลายๆคนปลูก แล้วเจอกันเป็นร้อยๆต้นคือแบบนี้ทุเรียนคุณไม่ยอมแตกใบแต่อันนี้เป็นน้อยเพราะว่าผมใช้วิธีกระตุ้นและการบริหารจัดการแบบที่ผมเล่ามานะครับเนี่ยเพื่อนดู นี่นะครับ เห็นไหมทุกต้นที่ผมบอกไม่มีปัญหานะครับนี่มีปัญหาอยู่ต้นเดียวแต่เดี๋ยวผมคิดว่ามันก็แตกแต่แตกช้าหน่อยเนี่ยขนาดแตกช้านั้นเพื่อนเห็นไหมอาการผิดกันเลยต้นนี้ กับต้นนั้นอาการผิดกันแบบมากนะครับนี่ อาการหลังใบดำก็มีแต่น้อยเนี่ยอย่างเงี้ยครับคือใบก็คือเนี่ยเห็นไหม คือใบอายุเขาเกินนั่นเองพวกนี้นะครับ นี่นะครับโอเคอะผมก็ประเมินว่าทุเรียนแปลงนี้มาถูกทางนะครับการแตกใบโอเคนะครับแล้วก็ถ้าสามเดือนแตกใบทุกต้นได้ใบสองชุด การปลูกทุเรียนเล็กแปลงนี้ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับกลับกันนะครับถ้าแปลงไหนสามเดือนไม่แตกใบเลยมีใบชุดเดียวเหมือนต้นนู้นนะครับ หลังใบดำนะครับสักพักหนึ่งใบไหม้ปลายกิ่งแห้งแสดงคุณ กำลังจะไปผิดทางแล้วนะครับทุเรียนจะยืนต้นชะงัก บางแปลงยืนต้นตายทั้งแปลงนะครับเมื่อเข้าหน้าร้อนนะครับอ่ะโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับนี่ต้นนี้ก็ เดี๋ยวก็แตกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องต้นสมภพด้วยครับการบริหารจัดการสวนทุเรียนง่ายๆนะครับไม่ยุ่งกับดินมากจนเกินไปนะครับแล้วใช้ความจริงนำหน้าการทำงานเนาะนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ